สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ป๊าสดชาแนลครับ เห็นแบบว่า คริสพ่อมา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสดนำชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันสบายๆวันหนึ่งครับ ฝนตกเพิ่งหยุด วันนี้ผมอยากมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองผมไปหลาย ๆ แบบ แล้วแต่ว่าคุณเจอผมครั้งแรกที่ไหนนะครับ บางคนอาจจะรู้จักผมตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นนักร้องนะครับ หมอลำ หรือว่าการแสดงหน้าเวทีของผมนะครับ หรือว่าผลงานเพลงบ้างนะครับ ซึ่งอยากจะทำความรู้จักแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับ ผมก็อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนๆให้มากกว่านี้ แต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เอาเป็นว่าผมชื่อ โดยกำเนิดชื่อเด็กชายนำชัยพิมพ์ทองนะครับ สดเป็นชื่อเล่นที่คุณทวดตั้งให้นะครับ เพราะว่าเกิดในวันที่ สดจิรดาละโหฐาน ซึ่งเป็นนักมวยแชมป์โลกเนี่ย ชกชนะพอดีในวันนั้น ก็เลยเป็นชื่อสดของผมในวันนี้นะครับนำชัยเนี่ยเป็นชื่อที่คุณพ่อตั้งให้นะครับ สดนำชัยนี่เป็นตอนหลังที่ เข้าวงการนักร้องนะครับ ก็เลยเป็นชื่อสดนำชัย ซึ่งเป็นชื่อ เล่นจริงๆ กับชื่อจริงของผมมารวมกันนะครับ พื้นเพผมเป็นคนจังหวัดยโสธรครับ ผมเกิดที่จังหวัดยโสธร คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับ ตอนเด็กนี่ผมก็ใช้ชีวิตที่ยโสธรเป็นส่วนมากก่อนนะครับ พอขึ้นป.1 ป.2 เนี่ยป.นะครับ หมายถึงประถมนะครับ ก็เริ่มใช้ชีวิตที่กรุงเทพ มากขึ้นนะครับ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านข้าวต้มนะครับ ตอนนั้นเปิดร้านข้าวต้มตอนหลังก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ เล็กลงเรื่อยๆเพราะว่าเหนื่อยนะครับ ผมก็เรียนที่ยโสธรนะครับ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผมก็ใช้ชีวิตแบบเด็กบ้านนอกนะครับ ครึ่งหนึ่งใช้ชีวิตในเมืองบ้างนะครับ ตอนเด็กผมมีชีวิตยังไงเหรอครับ เท่าที่จำความได้นะครับ ก็ ตื่นมาไปทุ่งนา เด็กก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็จะโดนวางไว้ที่ เถียงนานะครับ บ้านผมเรียกเถียงนา ก็ดำเนินชีวิตมาแบบนั้น โตหน่อยก็เริ่มเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำตามคันนาอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นน้ำ ก็เอา รากของต้นไม้นะครับ มาเล่นเป็นปลาโลมานะครับ ถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงก็เล่นเป็นเงือก เล่นเป็นปลาโลมา ความสุขของนำชัยมันเรียบง่ายมากนะครับ ก็ดำเนินชีวิตมาแบบนั้น เอาต้นไม้มาปลูก เอาดอกไม้มาเล่น แล้วก็พอโตหน่อยผมก็เริ่มใช้ชีวิตบนต้นไม้นะครับ ผมจำได้ว่าผมใช้ชีวิตอยู่บนต้นมะขามนะครับ ต้นหนึ่งที่อยู่ตรงกระท่อมหรือเถียงนาของผมเนี่ย คือ แทบจะเต็มวันเลยนะครับ นอกจากจะลงมากินข้าวนะครับ โดนเรียกมากินข้าวหรือว่ากลับบ้านนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปถึงทุ่งนาปุ๊บผมก็จะไปประจำที่ต้นมะขามต้นนั้นเลยทันทีนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ครับ ไม่มีของเล่นนะครับ ตอนเด็กผม จะว่าจนก็จนแหละครับ แต่ว่าในตอนนั้นมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากคนอื่นครับ คนอื่นเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนั้นครับทุกคน เพราะว่าในชนบทสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีอะไรเข้าถึงไม่ได้มีโซเชียลไม่ได้มีอะไรที่จะเราจะโดนเปรียบเทียบหรือรู้สึกว่าต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นความสุขของผมมันเรียบง่ายเหลือเกินครับมันไม่มีข้อเปรียบเทียบระหว่าง ใครเลยครับก็ใช้ชีวิต อยู่แค่เพื่อนที่เป็น นาติดกัน มีทุ่งนาติดกัน ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างส่วนมากผมก็เล่นอยู่คนเดียวนะครับอยู่บนต้นไม้อย่างที่บอกนะครับช่วงชีวิตตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ของผมเนี่ยอยู่กรุงเทพครับ ทำมาหากิน เหมือนคนทั่วไปที่ พอเข้าสู่วัยรุ่นก็ต้องไปทำงานที่กรุงเทพเลี้ยงครอบครัวนะครับพ่อก็เริ่มจากขับมอไซค์วินครับเป็นทหารก่อนมาขับมอไซค์วินมาขับ3ล้อมาขับแท็กซี่แล้วก็มาเป็นลูกมือร้านอาหารแล้วก็จนมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นร้านใหญ่อะไรนะครับในตอนนั้นแต่ก็พอมีเงินแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้สบายนะครับในตอนนั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีกิเลสตัณหาอะไรมากมายเหมือนทุกวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ ปานกลางครับพอมีกินมีใช้ในแวดล้อมของสังคมตอนนั้นนะครับไม่ได้หมายถึงเทียบกับ คนรวยหรือเทียบกับใครในเมืองหรืออะไรอย่างนั้นนะครับผมเป็น ลูกชายคนเดียวมาจนถึง ขึ้นม.1 ครับ ตอนป.6 ผมอยากมีน้องมากผมก็ขอให้แม่เนี่ย มีน้องนะครับเราอยากมีน้องมากในตอนนั้นผมก็เลยขอให้คุณแม่เนี่ยช่วยมีน้องให้หน่อยนะครับเพราะว่าเห็นคนอื่นมีน้องเราก็อยากมีบ้างนะครับ คุณแม่ก็ ใจอ่อนครับก็เลยมีน้องให้ <laughs> นะครับในตอนที่ผมอายุ12ขวบ ซึ่งน้องผมชื่อซิมนะครับชื่อน้องซิมครับ ห่างกัน12ปีครับ เกิดปีเสือเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเกิดเดือนธันวาผมเกิดเดือนพฤศจิกานั่นหมายถึงว่า12ปี1รอบเต็มนะครับตอนม.3 ผมคิดที่จะไปเรียนที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าพ่อแม่อยู่ที่กรุงเทพก็พยายามวิ่งเต้นครับหลายๆอย่างที่จะไปอยู่กรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะไปเรียนกรุงเทพ จะซิ่วจะย้ายตอนม.3 ไปขึ้นม.4 นะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อน้องนะครับช่วยวิ่งให้นะครับ ช่วยหาวิธีที่ได้ผมไปเรียนที่โน่นเพราะว่าก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่แต่เขาก็มีครอบครัวไปแล้วแต่ก็ยัง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าก็ยังรักกันอยู่ จับพลัดจับผลูไปครับพยายามที่จะเข้าไปเรียนได้แต่พอได้ที่เรียนจริงๆผมก็มีความรู้สึกว่า คิดถึงบ้านขึ้นมาครับผมก็กลับไปเรียนต่อที่บ้านแล้วผมก็ค้นพบตัวเองว่าผมชอบหมอลำนะครับเวลาที่ผมไปดูการแสดงเลยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากยืนอยู่บนนั้นนะครับ วิธีไหนก็ได้นะครับโดยผมเนี่ยตลกมากเลยผมพยายามหาเบอร์โทรนะครับจากเวทีหมอลำแล้วโทรไปถามเขาว่า มีตำแหน่งไหนที่ผมสามารถทำได้ไหม แดนเซอร์ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่ายังเรียนอยู่เนี่ย ไม่ได้นะครับต้องไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยก็คือ ตลอนทัวร์ไปกับเขานะครับซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมดีวะเราชอบตรงนี้มากเลยแต่ไม่ได้บอกใครนะครับไม่มีใครรู้นะครับ ผมเคยแบบไม่พูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยจนแม่ผมถามว่าผมเป็นอะไรในใจลึกๆเนี่ยเราอยากเป็นหมอลำนะครับเชื่อไหมเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังนะครับจากนั้นนะครับพอผมเรียนไปถึงประมาณม.5 ม.6 ผมก็ไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งเขาทำงานในวงการหมอลำ ในหมู่บ้านเขาเนี่ยมีทีมแดนเซอร์ชายแดนเซอร์หญิงแล้วก็เป็นนักร้องนะครับที่อยู่ในวงของแม่อุไรปุยวงซึ่งพูดไป ก็น้อยคนที่จะรู้นะครับแล้วก็ ผมก็เลย ลองไปคุยกับเขาว่าผมมีวิธีไหนที่ผมจะ ย่างก้าวสาวขาเข้าไปในวงการนี้ได้บ้างไหมเขาก็เลยชวนผมเป็นแดนเซอร์ตอนนั้นผมยอมนะครับผมยอมเพราะว่าอะไรก็ได้มันมีความรู้สึกว่าเหมือน ประตูมันเปิดแล้วอะผมก็โอเคไป ก็ไปซ้อมโอ้โหผมจำได้ว่าผมทรมานมากผมเป็นคนที่ ไม่ออกกำลังกายไม่ค่อย มีกิจกรรมอะไรนะครับไปซ้อมตั้งแต่เลิกเรียนจนถึงตี 3ตี 4ผมปวดไปทั้งตัวเลยครับตอนนั้นทีมแดนเซอร์นั้น ถือว่าเป็นแนวหน้านะครับเพราะว่าเป็นแม่อุไรนี่เป็นราชินีลำซิ่งตอนนั้นซึ่งถือว่า ไฮโซที่สุดในตอนนั้นทั้งชุดทั้ง การเต้นนะครับเพราะใช้ ทีมสอนเต้นจากกรุงเทพนะครับซึ่งตอนนั้นน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นเต้นแบบ ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นพื้นเมืองพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหนื่อยมากแต่ผมก็ยอมนะผมถึงได้รู้ว่าอ๋อ เราอดทนถ้าคนเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะยอมอดทนกับมันนะครับถึงแม้เราจะเหนื่อยแค่ไหนนะผมก็เลยรู้ว่าอ๋อ พูดกับตัวเองว่าอ่ะมึงคงชอบจริงๆแหละมึงคงชอบจริงๆแหละมึงถึงอยู่ในวงการนี้ได้ทั้งที่มึงเหนื่อยแล้วมึงก็ต้องออกจากบ้านบางครั้งเนี่ยผมออกจากบ้านนานจนผมมีความรู้สึกว่าผมอยากกลับบ้านนะครับไม่อยากเอาอะไรแล้วแต่มันก็ทนได้ครับ ตอนแรกที่ผมไปอยู่ในวงหมอลำเนี่ยผมกินนอนในวัดนะครับตามรถตามอะไรก็ได้ตามเมรุเผาศพนะครับตามอะไรก็แล้วแต่ครับได้หมดนะครับ เพราะว่าทุกๆคนก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเราก็อ่ะโอเค ผมจำได้ว่าช่วงแรกนี่ผมไม่เข้าห้องน้ำหมายถึงไม่ขี้นะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้นซึ่งบ้านเราก็ไม่ได้ว่า ดีหรืออะไรหรอกครับก็บ้านๆนี่แหละเพียงแต่ว่า มันไม่คุ้นที่คุ้นทางผมเคยอยู่แต่บ้านนะครับไม่ได้เคยไปไหน นอกจากบ้านอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่เคยได้ออกไปไหนหรือว่าไปใช้ชีวิตที่อื่น เท่าไหร่นะครับ ก็คือติดบ้านนั่นแหละ จนดำเนินมาผม ก็ยอมครับยอมที่จะแลกกับมันเพื่ออยากที่จะเข้าวงการนะครับ ตัดไปที่ตอนเด็กครับ ตัดไปที่ตอนเด็กก่อนที่จะเข้าวงการผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่เด็กนะครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยแม่ผมเอา ซื้อปลากับตู้เป็นตู้ใบเล็กนะครับตู้ใบเล็กๆที่ทุกวันนี้มีขายตาม ไดโซะนะครับ แล้วก็มีรูๆที่เป็นหลังคาบ้านข้างบนสีๆนะครับ แล้วก็ใส่หินใส่อะไรมา แล้วก็มีปลากัดอยู่ในนั้นหนึ่งตัวครับ แล้วก็มีปลาสอดครับ ซึ่งตอนนั้นผมเรียกว่าปลาทองครับ ตอนเด็กมันก็ไม่รู้ ผมรักเขามากเลยครับ ผมรักมันมาก ผมหิ้วเขาไปที่ทุ่งนาด้วยครับ ก็ขึ้นวน ไปไหนมาไหนไปด้วย หิ้วแกว่งไปงั้นครับ เด็กนะครับ แล้วปรากฏว่าพอกลับบ้านมามันตายครับ มันชักไปทีละตัว มันก็คงจะ ใช้ชีวิตแบบผิดธรรมชาตินะครับ ผมก็ร้องไห้ครับ ร้องไห้ไปทีละตัวทีละตัวผมเสียใจมาก ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าโอ้โห กว่าเด็กบ้านนอกจะได้สิ่งเหล่านั้นมานะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ฝากมากับเพื่อนแม่ที่เป็นรถผ้าป่านะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีปีละ1ครั้งถึงจะมีนะครับ ก็จะฝากเสื้อผ้าฝากของใช้ฝากอะไรมาปีนั้นพ่อกับแม่ผมไม่ได้มาเขาก็เลยซื้อปลาเนี่ยมาให้ผมนะครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ย ถ้าผมอยากได้สัตว์อะไรเนี่ย จะมีข้อแลกเปลี่ยนคือผมต้องสอบได้ที่1นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็สอบได้ที่1นะ ผมก็ได้หนูตะเภาได้กระต่ายได้อะไรเงี้ย ซึ่ง ผมจำได้ว่าตัวแรกที่ผมรู้สึกรักมากๆ แล้วก็ใกล้ชิดมากๆคือหนูตะเภาครับ หนูตะเภา ชื่อป๋องแปงครับผมรักเขามากเลยครับ เลี้ยงจนแบบว่าเขาวิ่งตามจนแบบว่าคือชีวิตผมอ่ะถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าถ้าไม่ทำอย่างอื่นเนี่ย เขาจะอยู่กับผมเลยนะครับ อยู่กับผมเต็มวันเลยนะครับ จนอายุไขของเขาหมดลงผมร้องจนผมไม่มีน้ำตาเลยผมจำได้ตอนนั้นผมกำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ แล้วผมก็อยู่ที่บ้านชั่วคราวที่ทำเพื่อพักชั่วคราวนะครับ แล้วเขาตายในช่วงฤดูหนาวผมร้องไห้จนผมไม่มีน้ำตาเลยนะครับ ผมไปพักแรมกลับมาเขาตายลงนะครับครับ จากนั้นผมก็มีสัตว์เลี้ยงมาตลอดครับไม่เคยไม่มีเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมขยายความเรื่องอะไรเรื่องสัตว์เลี้ยง เรื่องนก เรื่องลิง เรื่องชีวิตการเป็นหมอลำหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังเพราะตอนนี้ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะรู้อะไรฟังอะไรเกี่ยวกับผมนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กด Subscribe ด้วยนะ